ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นปะการังครับ ตัวนี้ด่างชมพูครับที่ผมพามาลงคลิปก่อนๆนะครับ ตัวนี้ครับที่ผมบอกว่าผมหาไม่เจอครับตัวนี้คือปะการังสายรุ้งครับ บางคนเข้าใจผิดว่าตัวนี้คือ ด่างชมพูครับ ผมเพิ่งบอกว่าเขามี สามตระกูลครับที่ผมรู้จักนะครับก็จะมีตัวเขียว แล้วก็ตัวมีตัวด่างขาวเขาเรียกใบเงินนะครับ แล้วก็จะมีตัวด่างชมพูที่ของผมเสนอเมื่อคลิปก่อน แล้วก็ ตัวนี้ที่ผมหาเจอคือปะการังสายรุ้งครับ เขาเข้าใจว่าเป็นด่างชมพูผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าปะการังสายรุ้งนะครับ ถึงแม้ยอดอ่อนเขาก็จะเป็น สีชมพูนะครับใบแก่เขาก็จะด่างนะครับ นะครับใบแก่เขาจะด่างไปด้วยครับ จะไม่เหมือนตัวด่างชมพูครับถ้าใบแก่แล้วเขาจะออกเขียวครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างของเขาคือยอดอ่อนเขาจะสีชมพูเขาจะตัดเองนะครับสีเขาจะตัดเห็นชัดเลยว่าใบสีชมพูเขาจะคล้ายกับดอกนะครับ แต่ตัวนี้ดู เผินๆนี่จะไม่รู้ความแตกต่างเลยครับเขาด่างหมดทั้งใบอะครับ แล้วแต่ความชอบอะครับ เขาเป็นพุ่มหนาครับคล้ายๆเป็นปะการังเขาเลยเรียกว่าปะการังครับ เนี่ยครับเปรียบเทียบให้ดูครับ ไม่รู้ตัวไหนจะสวยครับแต่ก็ผมว่าสองตัวนี้สวยนะครับ เพราะอีกสองตัวมันเขียวเขียวแล้วก็ด่างขาวครับผมไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เลยไม่ได้สะสมหรือว่าขยายครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับที่ผมหาเจอนะครับ เลยมาให้ดูเปรียบเทียบกับตัวเก่าของผมครับ สวยไปคนละแบบครับ การปลูกก็เหมือนกันนะครับคือปักชำครับตัดแล้วก็ปักชำครับ แต่อย่าแต่เพิ่งรดน้ำนะครับตอนปักชำนี่เราทิ้งไว้สักวันสองวันรอแผลเขาแห้งนะครับ แล้วค่อยรดน้ำครับเอาไว้ในที่ร่มนะครับ ปักเฉยๆนะครับ ตรงกระถางนะครับ ไม่ต้องอบเหมือนกับพืชตัวอื่นนะครับ เราปัก ปักแล้วทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญคือ ปักหรือว่าเราตัดใหม่ครับ อย่าเพิ่งรดน้ำนะครับ ถ้าจะให้ดีก็จุ่มน้ำลาน้ำยาครับเร่งรากนิดหน่อยครับ ถ้าไม่มีก็ หาจากพวกกระทิงแดงพวกนี้ครับผงชูรสหรือว่ากะปิพวกนี้ครับ ตัวนี้จะไม่เห็นความแตกต่างระหว่างใบอ่อนกับใบแก่เลยนะครับ ใบแก่ก็สวยก็กับด่างครับ เราก็ตัดได้นะครับ ตัดตามข้อเขานะครับ อยู่ที่เราจะขยันปลูกหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ ทุกต้นในกระถางนี้ไม่ใช่ว่ามีต้นเดียวนะครับ ปักหลายต้นนะครับ ถึงจะเป็นพุ่มนะครับ ไม่งั้นมันจะช้าครับ เราต้องปักกระถางหนึ่งหลายๆกิ่งนะครับ จะได้สวยไวๆครับ พวกนี้เขา ยิ่งตัดเขายิ่งแตกกิ่งนะครับ จะแตกกิ่งไวครับ ตามท้องตลาดตัวนี้ก็ประมาณ สามร้อย สามร้อยต้นๆพวกนี้ครับ ลองหามาปลูกกันได้นะครับ ตัวนี้เขาชื่อปะการังสายรุ้งนะครับ ตัวนี้คือปะการังด่างชมพูนะครับ ตามความเข้าใจของผมนะครับ ที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ถ้าใคร รู้จักชื่อจริงๆก็บอกด้วยนะครับ แต่ว่าตามที่ผมทราบคือตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกไว้ครับ สวยนะครับ ปลูกหลายๆกระถางครับ ตั้งโต๊ะที่ทำงาน หรือว่าเราทำเป็นแบบคล้ายๆรั้วครับ เล็กๆเนี่ยครับ แต่พวกนี้เป็นไม้เลื้อยนะครับ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ เราทำแบบ นิดหน่อยครับ พวกนี้เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กครับ อายุเขาก็ประมาณปีปีกว่าๆสองปี แต่เราต้อง ตัดปากเขาเนี่ยเขาก็อยู่ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะครับ แล้วก็ปักเขาไปเรื่อยๆครับ เขาก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆครับ สวยคนละแบบครับ อยู่ที่เราจะชอบแบบไหนครับ อยู่บ้านๆก็ ว่างมากครับ ก็ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยครับ บางทีก็ขี้เกียจปลูกครับ แต่ว่าถ้ามันสวยงามแล้วก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันครับ เป็นไม้ที่โตไวครับสวยเร็วครับ ไม่ต้องรอดอกนะครับพวกนี้ครับเป็นไม้ สวยทางใบนะครับ ใบสวยครับ กระถางก็ปลูกหลายๆต้นครับจะได้เป็นพุ่มไวๆครับ มันเป็นวงวานเหมือนจำพวกคุณนายตื่นสายครับแพรทับทิมพวกนี้ครับ พวกนี้ไม่ต้องการแสงมากนะครับ แสงลำไรครับอยู่ใต้แสลมสักหกสิบพวกนี้ครับ อย่าออกไปเลี้ยงแดดร้อยนะครับผมบอกแล้วครับตัวด่างเลยครับ มันจะโดนแสงแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้ครับตรงด่างครับที่ไม่ใช่สีเขียวนะครับ ตัดทรงพุ่มตามเราต้องการได้นะครับเป็นเหลี่ยมเป็นกลมได้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งออกมา ให้มันแน่นนะครับยิ่งตัดยิ่งแน่นนะครับ เปรียบเทียบให้เรียกก็เรียกตัดไม่ลงครับต้องเลี้ยงทั้งสองชนิดเลยครับ เป็นพวกตระกูลคุณนายตื่นสายญี่ปุ่นนะครับ แพรทับทิมครับ ตัวนี้ ใบอ่อนนะครับใบแก่ครับตัดกันชัดเลยครับสีครับแต่ตัวนี้ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ใบอ่อนใบแก่ ก็คล้ายๆกันครับดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ก็สวยนะครับ สวยไปคนละแบบ ปลูกให้พอกระถางนะครับอย่าปลูกกระถางใหญ่เกินนะครับ เราต้นไม้ต้นเท่าไหร่แล้วก็ปลูกประมาณเท่านั้นครับอย่างสองต้นเราก็หากระถางเล็กๆเนี้ยครับ ถ้ากระถางใหญ่เกินไปเขาจะเน่าครับ เพราะความชื้นเขาระบายไม่ค่อยดีครับการดูดน้ำเขาจะ ช้าครับทำให้ดินมันชุ่มครับแล้วก็แฉะครับเขาก็จะเน่าได้นะครับถ้ามีหลายๆต้นนี่เขาจะช่วยกันดูดน้ำนะครับมันจะแห้งไวครับ การรดน้ำแล้วก็ดูครับที่ดินครับ ถ้ายังแห้งอยู่เราก็ รดเลยนะครับถ้ามันเปียกก็ยังไม่ต้องรดครับ หมุนรอบกระถางตรงไหนก็สวยนะครับ เป็นไม้โชว์ใบครับไม่ต้องรอดอกนะครับ พวกนี้ไม่ไม่ต้องรอให้ดอกสวยครับ เราเห็นตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ลองหาซื้อมาปลูกกันนะครับ มีตาม ร้านขายต้นไม้นะครับ ลองถามเขาดูครับ ปะการังสายรุ้ง ปะการังด่างชมพูนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ